กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ วันนี้มาพบกับช่องพระเครื่องพระบ้าน EP ที่ 500 พี่ๆวันนี้หนูมีพระเครื่องมาแบ่งปันนะ39 รายการเริ่มต้นที่ 300 บาทจนถึง 500 บาทสำหรับคลิปนี้นะ เริ่มต้นที่ 300 บาทจนถึง 500 บาทค่ะ โอนจัดส่งฟรีค่ะ 1 รายการปลายทางขออนุญาตบวก 50 บาท 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะ ส่วนระบบจัดส่งนะคะ จะจัดส่งเป็นของระบบไปรษณีย์ไทยค่ะ ตรงนี้พี่ๆจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ พระเครื่องพระบ้านนะคะ เบอร์ติดต่อเป็นเบอร์ 063 020 8898 ค่ะ 063 020 8898 แอดไลน์ผ่านเบอร์ติดต่อได้เลยนะ ไม่สะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code ได้เลยค่ะ รับชมรายการที่ชอบ รับชมรายการที่ใช่ รับชมรายการที่ถูกใจและศรัทธาพี่ๆนะ ไม่มั่นใจพี่ๆสามารถผ่านก่อนได้นะคะ หรือพี่ๆท่านใดที่อยากจะชมรูปเพิ่มเติมนะ แอดมาผ่านช่องทางการติดต่อที่น้องทิ้งไว้ได้เลยนะพี่ๆนะ ส่วนของ EP ที่แล้วนะจะส่งของให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆนะ อย่าลืมนะ 500 พี่ๆแจ้ง 500 พร้อมรายการนะคะ ก่อนไปรับชมรายการแรกฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครพี่ๆนะ ไปเริ่มกันที่รายการแรกค่ะ วันนี้สตาร์ทที่ 300 บาทพี่ๆ รายการที่1นะ วันนี้เราเปิดที่หลวงพ่อปานค่ะ รายการแรกพี่ๆหลวงพ่อปานรายการแรกค่ะ ด้านข้างพี่นะด้านหลังนะคะ ไม่มั่นใจนะ ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยพี่ๆนะ ขอรูปเพิ่มเติมที่น้องได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่1นะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ500 เปิด 300 ค่ะ หลวงพ่อปานนะ รายการที่1นะ รายการถัดมาค่ะ เป็นรายการที่2ค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อดำค่ะ องค์นี้รายการที่2เหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อดำพี่ๆองค์นี้น้องเปิดเป็นรายการที่2นะนี่นะคะ เนื้อหาก็ประมาณนี้เลยพี่ๆนะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่2องค์นี้เปิด300ค่ะ ต่อไปนะพี่ๆนะ เป็นรายการที่3ค่ะ เป็นพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พระปิตายันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมรายการที่3ค่ะ ด้านหลังพี่นะ ใต้ฐานค่ะ รายการนี้ค่ะ รายการที่3 300ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่4ค่ะ เป็นพระปิตาอีกหนึ่งรายการพี่ๆนะ องค์นี้นะคะน้องเปิดเป็นรายการที่4ค่ะ รายการที่4องค์นี้เปิด300ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่5นะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาค่ะองค์นี้เปิดเป็นรายการที่5นะคะ เปิดเป็นรายการที่5นะพี่ๆนะ องค์นี้ค่ะ รายการที่5เปิด300ค่ะ ไปรายการต่อไปเป็นรูปหล่อนะหลวงพ่อวิบูลย์นะคะ รายการที่6นะพี่ๆรายการที่6ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อวิบูลย์นะคะ นี่ เนี่ยพี่นะ รายการที่6นะคะ องค์นี้เปิด300ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่7นะ เป็นพระปางเปิดโลกรายการที่7ค่ะ พระปางเปิดโลกรายการที่7พี่ๆ รายการที่7นะ องค์นี้เปิด300ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นรายการที่8นะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปรายการที่8ค่ะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปพี่รายการที่8นะคะ องค์นี้นะ เป็นเหรียญรูปไข่นะ หลังเขียนปี2478นะ รายการที่8องค์นี้เปิด300ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่9นะ เป็นเหรียญหลังเต่าหลวงพ่อจิตนะคะ เหรียญหลังเต่าหลวงพ่อจิตรายการที่9พี่หรือพระครูวิริยกรนะคะ องค์นี้เปิดเป็นรายการที่9ค่ะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณพี่ๆนะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลังเต่านะคะ รายการที่9องค์นี้เปิด300ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์นะคะรายการที่10นะ เหรียญหล่อโบราณค่ะหลวงพ่อจันทร์รายการที่10พี่เนื้อหาประมาณนี้เลยนะถูกใจแจ้งได้เลยค่ะองค์นี้เปิด300 บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่นนะคะหลวงพ่อรุ่นรายการที่11เอานี้นะ รายการที่11นะเหรียญหล่อโบราณไม่ใช่เหรียญหลวงพ่อรุ่นนะ11นะคะองค์นี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนี่พี่ๆดูเนื้อหาประมาณนี้เลยรายการที่11 300ค่ะ ต่อไป12องค์นี้เป็นเนื้อผงหลวงปู่เผือกรายการที่12ค่ะ หลวงปู่เผือกรายการที่12องค์นี้เป็นเนื้อผงพี่ๆ นี่นะพี่ๆนะ12องค์นี้เปิด300ค่ะ ต่อไป เป็นรายการที่13ค่ะ เป็นรูปหล่อโบราณองค์นี้หนูจำไม่ได้ว่าหลวงพ่ออะไรนะ หนูจำไม่ได้เลยพี่ๆองค์นี้ค่ะ13ชอบก็แจ้ง13ได้เลยนะ13 500องค์นี้เปิด300บาทค่ะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่14นะเป็นพระสมเด็จนะคะเป็นพระสมเด็จรายการที่14พี่องค์นี้เป็นเลี่ยมขอบพลาสติกเป็นเลี่ยมพลาสติกนะ เป็นเลี่ยมพลาสติกรอบองค์เลยพี่เป็นกันน้ำเป็นพระสมเด็จนะรายการนี้เปิดเป็นรายการที่14พี่นี่รายการที่14องค์นี้เปิด300ค่ะ ต่อไป15เป็น หลวงปู่ทอง15พี่องค์นี้ค่ะเป็นหลวงปู่ทองค่ะ15นี่นะ15ค่ะองค์นี้ค่ะ เปิด300บาท16ค่ะเป็นพระปิตาวัดนางสาว16เป็นพระปิตาวัดนางสาวรายการที่16พี่ๆองค์นี้ค่ะ เป็นรายการที่16นะ 16ค่ะองค์นี้เปิด300ค่ะ ต่อไปนะคะ17เป็นชินราชเสมาพี่เป็นชินราชเสมารายการที่17นะ องค์นี้เป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นหน้ามีข้างหน้าข้างหลังพี่เขาเรียกอะไรเนี่ยจำไม่ได้นะ17พี่สองหน้าชินราชสองหน้า17องค์นี้ค่ะเปิด300ค่ะ ต่อไปนะคะ18พี่18องค์นี้ค่ะ นี่18ถ้าหนูจำไม่ผิดเขาเรียกว่า เขาเรียกรุ่นล้างป่าช้าหรือเปล่านะพี่ๆนะองค์นี้นะ18นะ นี่นะคะ18นะองค์นี้เปิด300ค่ะ ต่อไปค่ะ19องค์นี้เป็นพระอุปคุตหลวงปู่เอี่ยมนะแต่หนูไม่มั่นใจว่าพิมพ์อะไรพี่องค์นี้นะเปิดเป็นรายการที่19นะคะ เปิดเป็นรายการที่19พี่ ทรงค่อนข้างแปลกนะหนูก็ไม่เคยเห็นกันนี่19ค่ะพระอุปคุตองค์นี้นะเปิด300ค่ะ ต่อไปดีกว่าเป็นรายการที่20นะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยค่ะเปิดเป็นรายการที่20ค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยพี่องค์นี้เปิดเป็นรายการที่20นะคะ ด้านหลังพี่ ด้านหน้านะคะ20องค์นี้เปิด300บาท ต่อไป21เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม21ค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการที่21พี่นี่ด้านหลัง21องค์นี้เปิด300ค่ะ ต่อไปนะคะ22ค่ะเป็นเหรียญหล่อนะคะใบสาเกนะรายการที่22ค่ะ เหรียญหล่อใบสาเกพี่รายการที่22ค่ะองค์นี้ค่ะ22รายการนี้เปิด300ค่ะ ต่อไปนะคะ23เป็นพระปิตา23รายการนี้เป็นพระปิตาค่ะพี่23 23องค์นี้เปิด300บาท ต่อไปเนาะ24นะคะเป็นพระปากน้ำรุ่นหนึ่งเป็นพระปากน้ำรุ่นหนึ่งนะ รายการที่24นะคะ องค์นี้พี่นะ รายการที่ 24 นะคะ ไม่มั่นใจขอรูปเพิ่มเติมได้เลย องค์นี้ 24 เปิด 300 ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 25 นะพี่ๆนะ 25 รายการนี้เป็นพระรอดนะคะ 25 รายการนี้เป็นพระรอดนะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ เลี่ยมกันน้ำเรียบร้อยแล้ว 25 โอเค 25 องค์นี้นะ เปิด 300 บาท ต่อไปนะคะ 26 นะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ 26 องค์นี้เป็นพระซุ้มกอพี่องค์นี้เป็นเนื้อสีขาวนะ เป็นเนื้อสีขาวนะคะ อยู่ในเลี่ยมกันน้ำพี่ๆเปิดเป็นรายการที่ 26 ค่ะ เปิดเป็นรายการที่ 26 300 บาท ต่อไปนะคะ 27 เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอด หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดพี่ๆองค์นี้ค่ะ 27 นะ องค์นี้น้องเปิด 27 พี่ๆหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดค่ะ เปิด 300 บาท ต่อไปเนาะ 28 เป็นพระผงสุพรรณ 28 องค์นี้นะ เป็นพระผงสุพรรณค่ะ เปิดเป็นรายการที่ 28 พี่ เปิดเป็นรายการที่ 28 300 บาท รายการต่อไป 29 เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปี 2460 29 หลวงพ่อโสธรปี 2460 จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ องค์นี้เปิด 300 บาท รายการต่อมานะ เป็นรายการที่ 30 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ 30 องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ข้างหลังอาจารย์ทิม เป็นเหรียญเลื่อนสมศักดิ์นะ ปี 08 พี่ๆองค์นี้ค่ะ 30 รายการนี้เปิด 300 บาท ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 31 นะ เป็นพระสมเด็จรายการที่ 31 พี่ๆองค์นี้นะ สมเด็จนะคะ รายการที่ 31 นะพี่ๆนะ31 รายการนี้ค่ะ เปิด 500 บาทนะคะ ต่อมานะคะ 32 องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะ 32 พี่ๆองค์นี้เปิดเป็นรายการที่ 32 พี่ๆจ๋าอย่าลืมแจ้ง EP 500 ให้น้องด้วยนะ อย่าลืมแจ้ง EP 500 นะ องค์นี้ 32 500 บาทค่ะ ต่อมานะ33เป็นพระสมเด็จนะคะ33รายการนี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จอยู่ในตลับพี่ๆอยู่ในตลับนะคะ รายการที่33เนาะ33องค์นี้เปิด500บาทค่ะ ต่อมา34ค่ะ เป็นพระสมเด็จจิรดา34พี่ๆองค์นี้เป็นพระสมเด็จจิรดาค่ะ34อยู่ในตลับพี่ๆนะอยู่ในตลับนะ34ค่ะ รายการนี้เปิด500บาทค่ะ ต่อมานะคะเป็นเหรียญอาจารย์นำรายการที่35ค่ะ เป็นเหรียญอาจารย์นำวัดดอนสาราพี่ๆนะจังหวัดพัทลุงนะคะ35องค์นี้พี่ๆถาองค์นี้เปิดเป็นรายการที่35พี่ๆนะเปิด500บาทค่ะ รายการต่อไป36ค่ะเป็นพระปิดตานะคะ36รายการนี้ค่ะเปิดเป็นพระปิดตาพี่เป็นพระปิดตา2หน้านะคะ36พี่ๆจ๋า36รายการนี้เปิด500บาทค่ะ รายการต่อไปนะ37นะคะเป็นเนื้อผงคุณแม่ชีบุญเรือนค่ะ37เป็นเนื้อผงคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะองค์นี้น้องเปิดเป็นรายการที่37พี่ๆน้องเปิดเป็นรายการที่37 500บาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ38นะคะ38รายการนี้ค่ะเป็นพระปิดตา38พี่ เป็นพระปิดตานะคะองค์นี้น้องเปิดเป็นรายการที่38นะคะรายการนี้เปิด500บาทค่ะ และรายการสุดท้ายสำหรับ EP นี้นะคะเป็นรายการที่39นะเป็นพระปิดตาหลังแบบรายการที่39ค่ะปิดตาหลังแบบรายการที่39พี่นะนี่ องค์นี้นะรองรักปิดทอง39เปิด500บาทค่ะ โอนจัดส่งฟรีทุกรายการพี่นะปลายทางขออนุญาตบวก50บาทเฉพาะ1รายการนะคะ2รายการขึ้นไปน้องส่งให้ฟรีพี่คะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะพระเครื่องพระบ้านนะคะเบอร์ติดต่อเป็นเบอร์063 020 8898 063พี่020 8898แอดไลน์ผ่านเบอร์ติดต่อได้เลยค่ะไม่สะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code ได้นะรับชมรายการที่ชอบรับชมรายการที่ใช่รับชมรายการที่ถูกใจและศรัทธาค่ะไม่มั่นใจผ่านก่อนได้สำหรับ EP นี้พี่ๆนะถ้าชอบนะคะแจ้ง500และติดต่อมาทางช่องทางการติดต่อน้องได้เลยนะ พร้อมเลขรายการพี่นะสำหรับ EP นี้ค่ะก่อนลาจากกันฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครค่ะคลิปนี้ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะพี่ๆนะไว้พบกันใหม่ EP ถัดไปนะคะกราบสวัสดีค่ะ